นี่ยืนงงในดงดอกดินนะคะ มันก่ำลังออกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ น้อยๆ อยู่ อาจจะประมาณสัก 1 อาทิตย์นี้ ตรงนี้มันก็น่าจะเป็นสีม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกดินหรือว่าดอกข้าวก่ำ โอ้ย ขอบคุณมาเป็นเหง้าค่ะ เนี่ยค่ะ นอกจากจะเป็นยาสมุนไพรนะ แล้วก็เอาไปทำขนมได้ 1 ปีได้กินหนเดียวนะคะ วิธีเฮาเก็บไป เฮาก็บ่เอาไปตึงเหง้านี่หรอก ใช้กรรไกรหรือมีดตัดๆ ไปนะคะ แบบนี้ก็ใจ๊ได้หมดนะ ส่วนตะมุตะมินี่เอาทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะปาป้อมาเก็บใหม่เนาะ มันยังบ่บานแต๊เตื้อนะคะ เนี่ย เป็นดงเป็นดำเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาผ่อใกล้ๆ ค่ะ 1 ปีมีแค่หนเดียวนะ เจียงใหม่มีดอกดินนะคะ เดี๋ยวจะพามาผ่อใกล้ๆ เฮาก็ปาดเอาเนี่ย โอ้ ง้างออกมาก็เป็นเหง้าเลย เหง้าไว้ให้เขาออกปีหน้านะคะ ก้านแข็งๆ เหมือนอันนี้เลยอะ เหมือนอะไรนะ ผักปอกกาตี๋เมีย เนี่ย เฮาก็จะทิ้งโคนไว้จะเอี้ย ปีหน้าเปิ้นก็จะออกมาใหม่นะคะ เข้าป่าไม่มีตากล้องก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ ดอกดิน อ่ะ ดอกดิน เนี่ยค่ะ ดอกดิน หักพลอยด้วยแหละ แคบแคบ <laughs> เราก็เอามีดปาด อาทิตย์หน้าเพื่อนๆ เต็มแน่ๆ บานสะพรั่งแน่ๆ เราก็หวังดีเอามีดมาปาดเผื่อเขาจะได้ไม่หักนะคะ เนี่ยมันมีความกรอบ เหมือนไอ้ผักปอกกาตี๋เมียเลยค่ะ เนี่ยค่ะ 1 ปีมีหนึ่งหนนะคะ นี่ดอกดินนะคะ อำเภอป๊าว จังหวัดเจียงใหม่นะคะ อันเนี้ยดอกดินหรือว่าดอกข้าวก่ำนะคะ ตี้เปิ้นเอาไว้แป๋งข้าวก่ำนะ ข้าวหลามดอกดิน ขนมดอกดิน อันเนี้ย แต่บ้านเฮาบ่ได้ฮ้องดอกดิน บ้านเฮาฮ้องดอกข้าวก่ำนะ หลายคนก็เลยบ่ฮู้จักนะคะ อาจจะออกในช่วงเข้าพรรษานะ ช่วงปลายสิงหาไปถึงกันยานะ แต่บางพื้นที่ก็อาจจะออกเร็วนะคะ แต่บางพื้นที่ก็ออกจ๊า แต่บ้านอันก็เริ่มออกนะคะ อันเนี้ยมันยังตุมๆ ตะมุตะมิอยู่นะคะ อันอ่อนๆ เนี่ย เป๋นสมุนไพรเลยนะคะ เป๋นยาเย็นเนาะ แต่ส่วนใหญ่นิยมเอาไปทำขนม ขนมข้าวก่ำนะคะ ตอนแรกอันก็เอามีดมานะ กะว่าจะตัด นึกว่าเปิ้นจะแข็งแล้ว เฮาจะเหลือโคนเปิ้นไว้ แต่ว่ามันพลอยนะคะ มันกรอบ มันกรอบ ติ๊ดหน้าจะมาพามาถ่ายความเป็นสีม่วงนะคะ ตอนนี้ยังไม่ม่วง เพราะว่าเปิ้นก่ำลังออกนะคะ คือ ยังไม่บานนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกดิน ดอกดินนะคะ เนี่ยค่ะ มีความเป๋นเหง้าแต่บ่มีหัวนะคะ น่าจะขยายพันธุ์ด้วยการเนี่ยค่ะ เหง้าเนี่ย แต่จะอยู่ในป่าไร่นะ ป่าไม้ไผ่ อันนี้ออกมาหื้อผ่อบ่ได้นะ ห้ามมีดราม่านะเสือ มีเป๋นกูเป๋นกองไว้ในแพะนะคะ ถ้าไม่ออกมาก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ <laughs> เนี่ยค่ะ ดอกมีความเป็นสีม่วงนะคะ เนี่ย 1 ปีนะคะ เราจะได้กินขนมดอกดินหนึ่งหนนะคะ ช่วงนี้ก็ฤดูกาลดอกดินนะคะ ตี้เปิ้นฮ้องว่าดอกดินก็คือมันออกดินนะคะ อันนี้จะเอาลองไปเพาะที่พื้นราบดูนะคะ แต่ก็คือป่าไม้ไร่นะคะ อันนี้อยู่บนดอยนะคะ อันนี้อยู่บนดอย <laughs> นะคะ มีความเป็นรากนะคะ รากนะคะ มีความเป็นราก ได้แล้วนะ ดอกข้าวก่ำกับหน่อไม้ไร่ ส่วนจะเมนูอะไรเดี๋ยวไปเจอที่บ้านนะคะ นะคะ ใครว่าเป็นครีเอเตอร์แล้วสบาย ดูสภาพดิฉันนะคะ แต่สนุกนะเพื่อนๆ อันชอบเข้าป่า ก็เจอหมาก เอ้ย ไม่ เจอหมากผีพวนด้วยนะ แต่เครือมันสูงมาก หรือว่าหมากนมแมวอ่ะ จะมีรสชาติฝาดๆ แล้วก็ฝาดๆ หวานๆ นะ ส่วนนมแมวของอันอ่ะ ที่เป็นพวงเล็กๆ อันนั้นไม่มีฝาด หวานอย่างเดียว อันนั้นน่าจะรออีกสัก 2 อาทิตย์นะ เดี๋ยวรอพ่อมา พ่อไปเอาหน่อไม้ไร่นี่หน่อยนะคะ ได้แล้วนะคะ ดอกข้าวก่ำ ไป บ๊ายบาย
ดอกดินทั้งหมดที่เราเก็บมาจากป่านะคะ ได้มาประมาณเนี้ยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ดอกมันยังไม่เยอะนะคะ คือว่าเพิ่งโผล่จากพื้นดินน่ะเยอะมากนะคะ อันนี้ก็คือเขาก็ใกล้จะบานแล้วนะคะ ก็เก็บมาได้บางส่วนเนาะ ก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูค่ะ หนึ่งเมนูก็ใช้ประมาณ 1 กำมือนะคะ อันนี้ก็ล้างน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรค่อยว่านะคะ
เป็นก้านนะคะ เป็นก้านคล้ายๆ ก้านธูป แล้วก้านจะมีความแข็งนะคะ มาจัดเรียงรายทีละก้าน ทีละก้าน ตอนเฮาเก็บมามันก็เก็บไปเรื่อยเนาะ ลักษณะดอกดิน